Gold spot ปิดตลาดแดนบวกต่อเนื่อง คืนนี้จับตาประชุม FOMC คาดยังคงดอกเบี้ย แต่หากประธานเฟดระบุคุมเข้มต่ออาจดึงทองคำร่วงแรง สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พุธที่ 31 มกราคมนะครับ เดือนมกราคมก็กำลังจะผ่านพ้นไปแล้ว ราคาทองคำยังบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเมื่อคืนแม้อาจจะทิ้งลงไปบ้างแต่สุดท้ายก็ยังกลับมาปิดบวกได้ ส่วนราคาทองไทยก็ยังถือว่าแข็งแกร่งเลยทีเดียวก่อนเข้าสู่เนื้อหาต้องขอบคุณบริษัทค้าทองคำที่ยังคงสนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่จำกัด บริษัท TDC โกจำกัด แล้วก็บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัด เราไปดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับ เช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันยังไม่ขยับนะครับ ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 อยู่ที่ 34,100 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 34,000 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 34,600 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 33,382 บาท 32 สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ 35.40 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ซึ่งทางวงเฮงมองว่าราคา gold spot มีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ค่าเงินบาทก็ยังคงแข็งค่าต่อเนื่องมา 4 วันแล้วนะครับ กดดันราคาทองคำแท่งในประเทศ ทั้งนี้คาดว่าระยะสั้นราคาทองคำแท่งปรับตัวลงนะครับ รอจังหวะเข้าซื้อนะครับโฮเซงเฮงให้แนวรับที่ 34,000 แล้วก็ 33,900 บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 34,200 แล้วก็ 34,250 บาท ไปดูราคาทอง gold spot กันนะครับ เมื่อวานนี้ก็ยังปิดตลาดแดนบวกได้แม้ว่าจะปรับขึ้นมาแค่ 4 ดอลลาร์ โดยวันนี้ราคาขึ้นไปแตะจุดสูงสุดที่ 2,048 ดอลลาร์ โดยได้แรงหนุนจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงไป 0.2% นะครับ มาแตะอันดับที่ 103.398 นะครับ ส่วนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีก็ลดลงสู่ระดับ 4.05% นะครับ อย่างไรก็ตามในช่วงท้ายนะครับว่าเกิดแรงเทขายทองคำออกมานะครับ หลังตัวเลขจำนวนตำแหน่งว่างงานที่เปิดรับสมัคร และก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนมกราคมโดย Conference Board เนี่ยออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการเลยนะครับ คืนนี้ถือว่าเป็นอีกไฮไลท์สำคัญนะครับ เพราะจะมีการประชุม FOMC นักลงทุนคาดว่าการประชุมเฟดในคืนนี้ ซึ่งน่าจะมีการแถลงช่วงมาสัก 1:30 นะครับ ทางเฟดก็อาจจะไม่ได้ขยับดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งเฟดวัตถุเองก็บ่งชี้ว่านักลงทุนให้มาเกือบ 100% เลยนะครับที่เฟดจะคงดอกเบี้ยที่ระดับ 5.25 ถึง 5.50% ในการประชุมครั้งแรกของปีนี้นะครับ แต่สิ่งต้องติดตามก็คือถ้อยแถลงของประธานเฟดหลังการประชุมนะครับเกี่ยวกับนโยบายดอกเบี้ยของเฟดในปีนี้นะครับไม่ทราบว่าเจอโรมพาเวลจะมีการพูดอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าโดยเฉพาะการประชุมเดือนมีนาคมที่หลายฝ่ายจับตาว่าสุดท้ายแล้วเฟดจะยังคงปรับลดดอกเบี้ยหรือว่ายังคงดอกเบี้ยต่อนะครับนอกจากนี้นักลงทุนยังจับตาข้อมูลแรงงานหลายรายการของสหรัฐในสัปดาห์นี้นะครับวันนี้ก็จะมีตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนเดือนมกราคมของ ADP นะครับพรุ่งนี้ก็จะมีตัวเลขสถานการณ์ว่างงานในสัปดาห์วันศุกร์ก็ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนมกราคมตัวนี้ก็ถือว่าสำคัญ มากๆนะครับต่อทิศทางแนวโน้มการเดินนโยบายของเฟดในอนาคตเราดูมุมมองการลงทุนของบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง Shining Gold มองว่าความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจอาจทำให้เฟดลดโอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเดือนมีนาคมมากขึ้นนะครับโดยดัชนีความเชื่อมั่นบริโภคเดือนมกราคมเมื่อวานที่ประกาศเมื่อวานนี้ก็พุ่งสูงสุดตั้งแต่สิ้นปี 2021 เลยนะครับคืนนี้ประชุม FOMC ตลาดเชื่อว่ายังคงอัตราดอกเบี้ยระดับเดิมแต่ตลาดไม่มั่นใจว่าประธานเฟดจะส่งสารถึงทิศทางดอกเบี้ยในอนาคตในเดือนมีนาคมหรือไม่นะครับหากส่งสัญญาณคงดอกเบี้ยแน่นอนย่อมไม่เป็นผลดีต่อราคาทองคำนะครับอาจให้ราคามีการพักฐานลงไม่ได้แต่หากว่ายังส่งสัญญาณแบบคลุมเครือไม่ชัดเจนนะครับก็ยังต้องพิจารณาบริบทอื่นๆประกอบเพิ่มเติมด้วยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เอง JP Morgan ก็เตือนว่าการหดตัวอย่างรุนแรงของหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในตลาดสหรัฐกำลังทำให้เกิดความคล้ายคลึงกับฟองสบู่ .com นะครับซึ่งเพิ่มความเสี่ยงในการขายพร้อมส่งสัญญาณเตือนความเสี่ยงจากหนี้สหรัฐที่พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยถือว่าเป็นคำเตือนที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง Shining Gold แนะนำว่ารอราคาทองคำ rebound นะครับให้ open short ที่ระยะสั้นที่ 2042 หรือว่า 2048 นะครับเผื่อถัวเฉลี่ยที่ 2056 ดอลลาร์ stop loss ที่ 2062 ดอลลาร์นะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 2031 2025 แล้วก็ 2017 ดอลลาร์นะครับด้าน YLG มองว่าแม้ว่าราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นแรงนะครับแต่ก็มีแรงขายกดราคาให้ทิ้งตัวลงมาเช่นกันโดยเมื่อวานนี้ก็ยังดีที่ว่าได้สร้างจุดสูงสุดจากวันก่อนหน้าขึ้นมาได้นะครับ YLG แนะนำเปิดสถานะขายนะครับหากราคา gold spot ปรับตัวขึ้นไม่สามารถยืนเหนือแนวต้านโซน 2,049 ดอลลาร์ได้แล้วก็เน้นทำกำไรระยะสั้นส่วนการตัดขาดทุนก็หากผ่าน 2,049 ไปได้ก็ตัดขาดทุนไปนะครับสาขายทำปิดทำกำไรหากราคาปรับตัวลงไม่หลุดแนวรับ 2,017 ถึง 2,001 ดอลลาร์นะครับขณะที่ SCT Gold ว่าเมื่อคืนนี้ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐ2ตัวออกมาดีกว่าที่คาดนะครับทำให้ราคาทองคำไม่ไปไหนส่วนหนึ่งอาจจะมาจากว่าตลาดจะรอฟังถ้อยแถลงของประธานเฟดในคืนนี้นะครับช่วงดึกๆมาตีหนึ่งตีสองเนี่ยนะครับแล้วก็ผลประชุมเฟดที่คาดว่าจะคงดอกเบี้ยที่ 5.5% ต่อไปภาพรวมราคาทองคำยังรอเลือกทางนะครับว่าจะไปทางไหนจากนโยบายของเฟดแล้วก็ตัวเลขการจ้างงานวันศุกร์โดยหากทองคำยังทรงตัวยืนแถว 2,040 ดอลลาร์ได้ก็มีลุ้นเป็นขาขึ้นในระยะกลางได้นะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง SCD Gold แนะนำว่าราคาทองคำกำลังรอข่าวเพื่อเลือกทิศทางในสัปดาห์นี้นะครับแนะปรับพอร์ตให้สมดุลนะครับหรือเทรดสั้นๆไวๆคาดว่าราคาทองคำยังคงได้เปรียบนี้นะครับแต่ค่าเงินบาทจะผันผวนต่อไปโดย SCD Gold ให้แนวรับที่ 2,010 แล้วก็ 2,000 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,040 แล้วก็ 2,060 ดอลลาร์ปิดท้ายที่ GCAP Gold เนี่ยรอซื้อที่ 2,026 ดอลลาร์แนวรับอยู่ที่ 2,026 2,020 2,015 ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,046 2,051 แล้วก็ 2,056 ดอลลาร์ stop loss ที่ 2,010 ดอลลาร์และนี่ก็คือข้อมูลชุดแรกที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปผมพูดคุยกับทางนักวิเคราะห์ของ อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด มาดูมุมมองแล้วก็แผนการลงทุนก่อนประชุมเฟดในคืนนี้ว่าเราจะทำยังไงกันดีแล้วก็แนวโน้มราคาจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับในช่วงนี้ก็ฝากกันไว้แค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ